Channel8Thailand News
ทันตแพทย์หญิงกุลรดา เปรมสุนทรเข้ารับรางวัล Brilliant Product Awards 2022 เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจหญิงที่มากความสามารถมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับทันตแพทย์หญิงกุลรดา เปรมสุนทร Managing Director บริษัทสยามเวลตี้อินเตอร์เทรดจำกัด ที่ล่าสุดแบรนด์ AlwaySmile ผลิตภัณฑ์ Premium Home Teeth Whitening Kit ผลิตภัณฑ์ฟอกฟันขาวด้วยตนเองระดับพรีเมียมมาตรฐานยุโรป เข้ารับการเสนอชื่อรับรางวัล Brilliant Product Awards 2022 สุดยอดผลิตภัณฑ์ดีเด่น โดยงานนี้เธอจะว่าอย่างไรบ้างไปติดตามฟังกันเลยค่ะ
ทันตแพทย์หญิงกุลรดาเปรมสุนทรหรือว่าเรียกสั้นๆว่าหมอลูกตาลได้เลยนะคะรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติเลยนะคะหมอก็ ดีใจที่ product เราได้รับคัดเลือกค่ะก็คือการฟอกฟันขาวนะคะในปัจจุบันนะคะยังเป็นใช้นวัตกรรมเก่าอยู่แต่ของเรานะคะ เป็นสารนวัตกรรมใหม่ค่ะเป็นชุดฟอกฟันขาวพรีเมียมนะคะที่ได้รับมาตรฐานจากยุโรปเลยนะคะเป็นสารตัวใหม่คือสาร PAP นะคะที่ป้องกันทำให้ฟันแข็งแรงและฟันขาวอย่างปลอดภัยค่ะคือหมอมีปณิธานว่าอยากให้คนไทยทุกคนสุขภาพฟันดียิ้มสวยยิ้มได้อย่างมั่นใจซึ่งมีฟันที่สวยค่ะได้รับการตอบรับดีมากๆค่ะลูกค้าทุกคนนะคะคนไข้ของหมอทุกคนชอบสินค้าตัวนี้กลับมาแนะนำบอกต่อนะคะของหมอค่ะสาร PAP นะคะเป็นสารตัวใหม่ล่าสุดที่ได้รับการยอมรับในยุโรปเลยนะคะที่ทำให้ฟันขาวปกป้องฟันนะคะใช้ได้ทุกวันไม่เสียวฟันซึ่งต่างจากเปอร์ออกไซด์ที่มีอยู่ในท้องตลาดโดยทั่วไปนะตอนนี้ที่ทำลายเนื้อฟันนะคะซึ่งยุโรปอะค่ะไม่ให้การยอมรับสารตัวนี้ดังนั้น PAP จึงได้เกิดขึ้นมาและเป็นผลิตภัณฑ์ AlwaySmile ของเราค่ะก็เป็นตลาดในอาเซียนนะคะแล้วก็ตอนนี้มีหลายประเทศสนใจแล้วก็ติดต่อเข้ามานะคะเพราะว่าสินค้าของเราผลิตโดยทันตแพทย์นะคะมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยค่ะก็ตอนนี้เรามีการตลาดทุกแพลตฟอร์มนะคะทั้งTikTok Facebook IG นะคะทาง Line แอดแล้วก็เรามีการตลาดซึ่งเป็นตัวแทนนะคะแล้วก็เรายินดีมากๆที่จะรับ partner คู่ใจเป็นตัวแทนทั่วประเทศตัวแทนที่มีลูกฐานลูกค้านะคะยินดีต้อนรับทุกคนเติบโตกันไปอย่างยั่งยืนค่ะค่ะก็หมอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเพราะว่าปณิธานของเราแล้วนะคะอยากให้ AlwaySmile อยากให้คนไทยทุกคนสุขภาพฟันขาวและก็แข็งแรงนะคะอย่างปลอดภัยดังนั้นตัวแทนนะคะที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะมีฐานลูกค้าที่ความงามอยู่แล้วหมอแนะนำเลยค่ะตัวนี้นะคะใครใช้ก็ปลอดภัยเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ของหมอเองค่ะ
Channel8Thailand News